ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีค่ะ ทั่วถิ่นแดนไทยกลับมาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอีกครั้ง วันนี้น้องแฟรี่มีทริปการท่องเที่ยวน่ารักน่ารัก เราจะไปกันที่โครงการหลวงปังค่าอำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ
มานะ มานะ
พอขึ้นเหนือมาถึงจังหวัดพะเยา ผ่านอำเภอดอกคำใต้ อำเภอจุน มุ่งหน้าเข้าอำเภอเชียงคำ ไปตามทางหลวงสาย 1179 ให้เลี้ยวขวาที่กิโลเมตรที่ 8 เข้าทางหลวงสาย 1148 สายเชียงคำน่าน จากนั้นเลี้ยวซ้ายที่กิโลเมตรที่ 90 ขับต่อไปตามถนนรพช.อีกประมาณ 5 กิโลเมตร ก็จะถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทั่วถิ่นแดนไทย วันนี้เฟรรี่จะพาคุณผู้ชมเยี่ยมชมวิถีการทำเกษตร ที่โครงการหลวงปังค่าอำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ ในบริเวณรอบๆนี้ก็ยังมีชาวเผ่าม้งและชาวเผ่าเย้าที่จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตกันค่ะ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือพาสปอร์ตโบราณที่ยาวที่สุดในโลก ที่นี่ก็จะมีให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นกันด้วย จะยาวขนาดไหนต้องติดตามกันนะคะ ในเรื่องของอาหารนั้นเมนูวันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านที่มีชื่อว่าหมูห่อใบชุนค่ะ แค่ฟังชื่อก็น่ารับประทานแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมสัมผัสกับบรรยากาศแบบเหนือๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปแอวกันเลยกันเจ้า
โครงการหลวงปังค่าได้จัดตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2530 โดยกรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาดำเนินการบุกเบิกพื้นที่พัฒนาที่ดิน จัดระบบอนุรักษ์ดินน้ำ จัดสรรพื้นที่ทำกินให้แก่ราษฎร เพื่อจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและก็น้ำ เพื่อยุติการบุกรุก ทำลายป่าไม้ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า สูงจากระดับน้ำทะเล 640 เมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า 35,026 ไร่ ดูแล 3 หมู่บ้านก็คือบ้าน 12 พัฒนา บ้านปางค่าใต้ และก็บ้านปางค่าเหนือ ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทางโครงการหลวงจึงได้ส่งเสริมให้ปลูกไม้ผลเมืองหนาว ทำให้ปัจจุบัน ชาวเขาที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า ทั้งชาวม้งและก็ชาวเมียน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้แฟรี่อยู่กับอาจารย์สนั่นค่ะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มวิชาการฝ่ายพัฒนาที่ดินค่ะ อาจารย์สนั่นคะโอ้โหเห็นที่นี่เนี่ยมีไร่ข้าวโพดเพียบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทำไมถึงปลูกข้าวโพดเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ อุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์มันเยอะนะเพราะนั้นข้าวโพดก็เป็นพืชที่เป็นส่วนผสมอาหารสัตว์นะครับ
อืม อ๋อค่ะ
2-3 ปีมานี้ก็ราคาก็ดีมาก
และที่โครงการหลวงปังค่านี่มีวิธีในการปลูกข้าวโพดยังไงให้ยั่งยืนบ้างคะอาจารย์
ครับปกติแล้วเกษตรกรจะปลูกข้าวโพดติดต่อกันทุกๆปี นะครับแล้วก็มีการเผาเพื่อเตรียมปลูกนะเป็นความเคยชินและเป็นความง่ายนะในการเผาอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ เพื่อสร้างพื้นที่ใหม่ไปเลยใช่ไหมคะ
ครับเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวโพดใหม่ต่อไปทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการหลวงเองก็บอกว่าเอ๊ะทำอย่างนี้มันไม่ดีนะมันก่อให้เกิดควันก่อให้เกิดมลพิษต่างๆเอ๊ะทำยังไงดีนะครับก็เลยบอกว่าให้เอาถั่วมาใส่สิคือถั่วนี่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ว่าหลังจากที่โดยเฉพาะถั่วแปยี
อืม ค่ะ อ๋อ ถั่วแปะยีเหรอฮะอืม
นะครับที่เราปลูกกินได้ขายได้นะครับเพราะปลูกถั่วแปยีนี่สามารถเจริญเติบโตได้ผ่านฤดูหนาวได้พอถึงเดือนพฤษภาปีต่อไปแล้วก็สามารถกระทุ้งหลุมปลูกข้าวโพดเลยโดยที่ไม่ต้องไปไถพรวนมัน
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วดินก็จะมีสิ่งปกคลุม นะครับซากของถั่วก็สลายเน่าสลายตัวเป็นปุ๋ยให้กับดิน
อืม ค่ะ อ๋อคือมีประโยชน์หลายอย่าง
นะครับเพราะฉะนั้น ครับเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่
ง่ายๆแค่ปลูกถั่วแปะยีแค่นี้เองใช่ไหมคะโอ้โห
แต่ ครับปลูกแต่ไปยีแค่นั้นเองฮะ
ได้ความรู้ในเรื่องการปลูกข้าวโพดขึ้นมามากเลยนะคะ ทั้งเรื่องประโยชน์ของข้าวโพด วิธีการปลูก แล้วก็เรื่องการรักษาหน้าดิน ใครที่มาท่องเที่ยวที่บ้านปางค่าแห่งนี้ก็โชคดีนะคะ ได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งความรู้ทางด้านการเกษตรค่ะ
นี่ค่ะ จุ้ยมาแล้วค่ะเป็นอุปกรณ์ในการเก็บข้าวโพดด้านในค่ะอุปกรณ์เรียกว่าจุ้ยเนี่ยเป็นอุปกรณ์ของชาวเมียนนั่นเองค่ะพร้อมแล้วจุ้ยมาแล้วแฟรี่ต้องไปเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงเช้าๆแบบนี้ ปกติชาวเมียนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ก็จะออกมาเข้าสวนเข้าไร่ เพื่อเก็บผลผลิตที่ปลูกไว้ไปขายค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะตอนนี้เกือบเต็มจุ้ยแล้วค่ะอีกนิดเดียว
วันนี้ก็มาช่วยกันลงแขกหลายคนเลยนะคะ เห็นเก็บกันง่ายๆแบบนี้ ชาวบ้านเขาก็มีวิธีการเก็บนะคะ ดูอย่างแฟรี่สิคะ เก็บไปเก็บมายังพลาดเลยค่ะ
เอาเลย คุณผู้ชมคะวิธีการในการหักข้าวโพดค่ะของชาวบ้านเขาบอกว่าต้องหักก่อนปุ๊บหักได้ฝักมาแล้วปุ๊บแกะก่อนก็ได้ค่ะแกะออกมาแกะออกมานี่พอเจอฝักมาแล้วปุ๊บ นี่ใส่ลงไปเลยในจุ้ยปุ๊บเหยียบต้นข้าวโพดเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยไปที่ต้นต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้จุ้ยเต็มแล้วเย้
แป๊บเดียวก็เก็บข้าวโพดได้เต็มจุ้ยพร้อมเอาไปขายได้แล้วค่ะ นอกจากที่นี่จะมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างการเก็บข้าวโพดแล้ว ยังมีผักและไม้ดอกในโครงการหลวงอีกหลากหลายชนิด ให้ได้เดินชมกันอีกด้วย ช่วงหน้าไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ไปนะ มานะ มานะ ไป นะเที่ยวไทย